รับมืออย่างไรในวันที่หุ้นตก สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง ThaiSETTalk กันอีกครั้งนะครับ ช่องสำหรับท่านที่ชื่นชอบการลงทุน ข่าวสาร สถิติที่น่าสนใจในแวดวงการลงทุน และ mindset ดีๆเกี่ยวกับการลงทุน ที่แอดจะนำมาเล่าสู่กันฟังเป็นประจำนะครับ
Okay.
สำหรับวันนี้แอดก็จะพามาหาวิธีปรับตัวหรือปรับกลยุทธ์ วางแผนรับมือในวันที่หุ้นตกกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดโอกาสในการติดตามคลิปใหม่ๆที่แอดจะนำมาเล่าสู่กันฟังเป็นประจำนะครับ และหากคลิปนี้ถูกใจอยากจะสนับสนุนแอดนะครับทำคลิปออกมาเรื่อยๆ ก็สามารถกดไลค์ กด Super Thanks ให้กำลังใจกันได้นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูสถานการณ์ของตลาดหุ้นไทยกันก่อนนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เทียบกับตลาดหุ้นของเพื่อนบ้านและตลาดหุ้นอเมริกานะครับ เราจะเห็นว่าจากต้นปีนะครับ กราฟนี้จะเป็นกราฟ year to date นะครับ จากต้นปี จะเห็นว่าตลาดหุ้นของไทยนะครับ มีการปรับตัวลดลงมาเรื่อยๆนะครับ จนปัจจุบันนะครับ ติดลบอยู่ที่ประมาณลบ 18.5% นะครับ จากต้นปี ในขณะที่ตลาดหุ้นของเวียดนามนะครับ ของจีนและของอเมริกานะครับ จากที่มีการปรับตัวลดลงในช่วงที่มีสงครามภาษีนะครับ ในประมาณช่วงวันที่ 8 เมษายนที่มีการประกาศภาษีจากสหรัฐอเมริกานะครับทำให้หุ้นทั่วโลกตกลงนะครับ แต่หลังจากนั้นนะครับของประเทศต่างๆนะครับ ก็มีการค่อยๆฟื้นตัวนะครับ ปรับตัวขึ้นนะครับ โดยของเวียดนามนะครับ ปรับตัวไปอยู่ที่บวก 3% กว่าๆเช่นเดียวกับของจีนนะครับ และของอเมริกานะครับ ทั้ง NASDAQ และดาวโจนส์นะครับ ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอยู่ที่ประมาณ 1% นะครับ ถ้านับจากต้นปีนะครับ ก็จะยังเหลือแต่หุ้นไทยนะครับ ที่ทั้งปัจจัยภายในและภายนอกนะครับ รุมเร้าทำให้ตลาดหุ้นของเรานะครับ ยังอยู่ในทิศทางที่ยังเป็นขาลงอยู่นะครับ
Oh yeah.
ดังนั้นในเหตุการณ์นี้นะครับ ก็จะมีเพื่อนๆหลายคนนะครับ ที่มีอาการเรียกว่าติดหุ้นนะครับ คือจะขายก็ขายไม่ได้นะครับ จะซื้อเพิ่มก็ยังไม่ดีนะครับ และนอกจากนี้นะครับ ก็ยังมีกองทุนต่างๆที่ถืออยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกองทุนลดหย่อนภาษี หรือว่ากองทุนเพื่อการเกษียณนะครับ ก็อาจจะยังมีอาการติดหุ้นติดดอยอยู่นะครับ วันนี้แอดก็เลยจะพามาหาวิธีนะครับในการรับมือสถานการณ์ดังที่กล่าวมานะครับ ว่าควรจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ หรือมีวิธีการทางออกอย่างไรนะครับ เรามาติดตามกันในคลิปนี้นะครับ ข้อแรกนะครับ ประเมินสถานการณ์อย่างใจเย็นนะครับ การประเมินสถานการณ์อย่างใจเย็นนี้ก็คือการตรวจสอบดูว่าการลงทุนของเพื่อนๆนะครับ ยังสอดคล้องกับเป้าหมายระยะยาวหรือไม่นะครับคำว่าเป้าหมายระยะยาวนะครับ ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ บางคน 5 ปี 10 ปี หรือบางคนมากกว่านั้นนะครับ อาจจะเพื่อหลังเกษียณไปเลยนะครับ แต่ละคนนะครับ การวางแผนการเงินก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ด้วยอาจจะช่วงอายุที่ต่างกัน หรือว่าความจำเป็นหรือภาระที่แตกต่างกันนะครับ บางคนอาจจะต้องการใช้เป็นทุนในการเรียนต่อนะครับ เอาเงินมาลงทุนเพื่อจะต่อทุนไปในการเรียนต่อ หรือบางคนอาจจะระหว่างรอสร้างครอบครัวนะครับ รอแต่งงานนะครับ ก็เอามาลงทุนไว้ก่อน บางคนอาจจะสำหรับส่งลูกเรียนหนังสือนะครับ หรือบางคนอาจจะท่องเที่ยวนะครับ หรือบางคนอาจจะเก็บไว้ใช้ในยามเกษียณนะครับ เพราะฉะนั้นคำว่าการลงทุนระยะยาวของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ เราต้องพิจารณาตัวเราว่า ระยะยาวของเราคือประมาณกี่ปีนะครับ 1 ปี 2 ปี 5 ปี หรือ 10 ปีนะครับ ตัวนี้เราต้องเขียนออกมาให้ได้ก่อนนะครับ ว่าแผนของเรานะครับ ยอมรับความเสี่ยงได้ที่เท่าไหร่ หรือยอมขาดทุนได้เท่าไหร่นะครับ
Okay.
ตรงนี้เราต้องชัดเจนนะครับ สิ่งนี้จะเป็นตัวให้เรารู้ว่า เรากำลังอยู่ในช่วงไหนของแผนของตัวเราเองนะครับ ข้อนี้ถือว่าสำคัญนะครับ เพราะว่าจะเป็นการวาดแผนระหว่างจากวันนี้ไปถึงเป้าหมายนะครับ ว่าเราอยู่ในขั้นตอนไหนแล้วนะครับ
Okay.
และข้อต่อไปนะครับ อย่าตื่นตระหนกนะครับ ตลาดหุ้นมีวัฏจักรขาขึ้นและขาลงนะครับ เป็นเรื่องปกติ บางทีการตื่นตระหนกเกินไปนะครับทำให้การขายหุ้นในตอนราคาตกอาจจะทำให้เราขาดทุน โดยที่ไม่จำเป็นนะครับ ถ้าเรายังสามารถถือครองหรือว่ารออยู่ได้นะครับ ในจังหวะที่หุ้นลงมามากจนเกินที่จะคัดลอสแล้วนะครับ เราก็อาจจะต้อง จำใจหรือว่าถือรอดูสถานการณ์ต่อไปก่อนนะครับ ประกอบกันทั้ง สถานการณ์ภายนอกภายในประเทศนะครับ ว่าอนาคตแนวโน้มจะเป็นอย่างไรนะครับ และหุ้นตัวที่เราถืออยู่นะครับ ยังอยู่ในเทรนด์หรือไม่นะครับ เราอาจจะต้องประเมินสถานการณ์ให้รอบด้านก่อนนะครับ ก่อนที่จะ ขายขาดทุนอย่างหนัก หรือว่าจำใจถือต่อนะครับ อันนี้ก็ต้องดูเป็นเคสๆไปนะครับ ข้อถัดมานะครับ กระจายความเสี่ยงนะครับ ลงทุนในสินทรัพย์หลากหลายประเภทนะครับ เช่น หุ้น พันธบัตร ทองคำ อสังหาริมทรัพย์ หรือกองทุนรวม เพื่อลดผลกระทบจากความผันผวนของหุ้นนะครับ ในสภาวะที่ตลาดหุ้นมีความผันผวนสูงนะครับ การที่เราใส่ไข่ทุกฟองไว้ในตะกร้าใบเดียวนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงอย่างยิ่งนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดตะกร้าหกล้มไปนะครับ ไข่แตกหมดครับ อันนี้ อันตรายครับ เพราะฉะนั้น ในช่วงนี้นะครับ เราควรจะต้องมีการปรับพอร์ตนะครับ กระจายความเสี่ยงออกไปทั้งในหุ้นนะครับ ในพันธบัตรนะครับ พันธบัตรปัจจุบันก็สามารถซื้อขายได้ง่ายนะครับ ให้เราติดตามสถานการณ์ข่าวนะครับ บางครั้ง ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ก็อาจจะออกพันธบัตร หรือว่าเราอาจจะซื้อพันธบัตรจากกองทุนอื่นๆนะครับ ก็สามารถทำได้ง่ายนะครับ กดติดตามช่องของแอดไว้ก็ได้นะครับ เมื่อมีพันธบัตรหรือว่ามีข่าวสารที่เกี่ยวกับการลงทุนใหม่ๆนะครับแอดก็จะนำมาอัปเดตให้เป็นประจำนะครับ ส่วนการซื้อทองคำนะครับ ปัจจุบันก็สะดวกเช่นกันนะครับ นอกจาก จะซื้อทองคำแท่งที่เป็นทองคำที่จับต้องได้นะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกที่จะเก็บทองคำนะครับ ก็อาจจะซื้อทองคำที่ผ่านกองทุนนะครับ เช่นใน DR นะครับ ก็จะมีให้ซื้อทองคำนะครับ DR ที่อ้างอิงกับ SPDR Gold Share นะครับ ต่างๆนะครับ เราก็สามารถ ซื้อสะสมได้เปรียบเสมือนทองคำนะครับ ชนิดหนึ่งนะครับ เพียงแต่เราไม่ต้องเก็บทองคำตัวจริงนะครับ ก็จะ ทำให้ลดความเสี่ยงในการเก็บของจริงนะครับ นอกจากนี้นะครับ กองทุนรวมหรือว่า ETF ต่างๆนะครับ ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ในการที่จะกระจายการลงทุนนะครับ เพราะว่า จะเหมือนกับการที่เราซื้อหุ้นเป็นกลุ่มใหญ่ในครั้งเดียวนะครับทำให้การกระจายความเสี่ยงก็จะ ออกไปมากกว่าการที่จะถือหุ้นเป็นรายตัวนะครับ โดยเฉพาะในกรณีที่เราเลือกหุ้นคัดเลือกหุ้นไม่เก่งนะครับ เราอาจจะต้อง พึ่ง ETF หรือว่ากองทุนรวมนะครับ เป็นทางเลือกที่ดีในการเลือกหุ้นให้เรานะครับ นอกจากนี้นะครับ การพิจารณาสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับ เช่น พันธบัตรรัฐบาลหรือว่าทองคำนะครับ ก็จะช่วยลด ความผันผวนในสภาวะวิกฤตเช่นนี้ได้นะครับ เพราะว่าพันธบัตรรัฐบาลหรือว่าทองคำนะครับ ถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่มีความเสถียรสูงนะครับ ข้อถัดมานะครับ อีกข้อหนึ่ง สำหรับสภาวะเช่นนี้นะครับ ลงทุนแบบถัวเฉลี่ยต้นทุนนะครับ หรือว่า Dollar Cost Averaging นะครับ การลงทุนแบบถัวเฉลี่ยนะครับ ก็คือการทยอยลงทุนเป็นงวดๆนะครับ ด้วยจำนวนเงินคงที่ แทนการลงทุนก้อนใหญ่ในครั้งเดียวนะครับ วิธีนี้จะช่วยลดความเสี่ยงจากการผันผวนของราคานะครับ ยกตัวอย่างเช่น ลงทุน 10,000 บาททุกเดือนในกองทุนดัชนี แม้ราคาจะผันผวนนะครับ แต่เราก็จะได้หน่วยลงทุนที่มากขึ้นเมื่อราคาต่ำลงไปนะครับ การลงทุนแบบ DCA นี้นะครับ ก็จะ ช่วยลดความเสี่ยงในการที่จะผิดพลาดในการเข้าซื้อนะครับ อาจจะ ตั้งง่ายๆนะครับ อาจจะเป็นทุกเดือนนะครับ เดือนละ1ครั้ง ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นขาขึ้นหรือขาลงนะครับ เพียงแต่เราก็ต้องมีวินัยในการซื้อนะครับ สะสมไปเรื่อยๆนะครับ ต้นทุนก็จะเป็นการเฉลี่ยไปเรื่อยๆนะครับ โดยเงินที่นำมาเฉลี่ยนี้นะครับ อาจจะเป็นเงินที่ได้จากปันผลนะครับ จากหุ้นตัวที่เราถืออยู่แล้ว หรือว่าอาจจะแบ่งมาจากเงินเดือนหรือรายรับใน ส่วนอื่นๆนะครับ ที่เรารับได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ต้องทำการบ้านและมั่นใจว่าหุ้นที่เราจะถัวเฉลี่ยนั้น เหมาะสมแล้วที่จะถัวเฉลี่ยนะครับ เพราะว่าการถัวเฉลี่ยก็ไม่ได้ให้ผลตอบแทนที่ดีเสมอไปนะครับ หากเรากำลังไปถัวเฉลี่ยในหุ้นที่ อนาคตไม่ดีหรือว่าคาดว่าจะไม่ดีนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นการถัวเฉลี่ยขาลงนะครับ ซึ่งก็ไม่ดีเช่นกันนะครับ ข้อถัดมานะครับในสภาวะที่หุ้น ไม่ดีอย่างนี้ครับ การมองหาโอกาสก็ยังเป็นสิ่งสำคัญนะครับ โดยปกติแล้วคนส่วนใหญ่นะครับพอตลาดหุ้นไม่ดีนะครับก็จะเลิกสนใจ ไม่หาข้อมูลไม่ติดตามนะครับ แต่สำหรับคนที่ประสบความสำเร็จนะครับในช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงที่เขามองหาโอกาสนะครับ มองหาหุ้นคุณภาพดีราคาถูกนะครับที่บริษัทมีพื้นฐานแข็งแกร่งแต่ว่า มีช่วงสภาวะของตลาดโลกตลาดรวมนะครับทำให้หุ้นตกลงมานะครับ ซึ่งในช่วงนี้นะครับถ้าใครเห็นโอกาสนะครับก็จะถือว่าเป็น จังหวะที่ดีนะครับในการที่หุ้นเรียกว่ามีการลดราคานะครับ ในการมองหาโอกาสนะครับนอกจากหุ้นไทยนะครับก็ยังมีหุ้นต่างประเทศกองทุนต่างประเทศนะครับเพราะว่าปัจจุบันนะครับการลงทุนผ่าน DR ก็ทำด้วยสะดวกสบายนะครับก็ใช้ บัญชีหลักทรัพย์เดิมของเรานะครับบัญชีลงทุนของเราเดิมสามารถซื้อ DR ได้นะครับ หากสนใจนะครับก็สามารถเข้าไปหาข้อมูลเกี่ยวกับ DR ได้นะครับปัจจุบันมีข้อมูลมากมายนะครับในการลงทุน หรือจะเข้ามาดูที่ช่องของแอดก็ได้นะครับก็มีการรีวิว DR อยู่เป็นประจำนะครับสำหรับ DR ที่ออกมาใหม่และ DR เดิมนะครับ ก็เพื่อเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับให้เพื่อนๆได้ไปศึกษาต่อนะครับในการเลือกลงทุนนะครับ ข้อถัดมานะครับถือเงินสดสำรองนะครับ ข้อนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญมากนะครับมีเงินสดสำรองไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน และอาจจะเป็นโอกาสดีในการเก็บหุ้นหากไปเจอหุ้นดีราคาถูกในช่วงที่สภาวะตลาดซบเซาแบบนี้นะครับ หรืออีกอย่างหนึ่ง หากไม่ต้องการเก็บเงินสดแต่ ต้องการมีดอกเบี้ยนะครับในช่วงนี้ก็อาจจะนำไปฝากในธนาคารที่เป็นดอกเบี้ยสูงนะครับหรือกองทุนตลาดเงินนะครับตราสารหนี้ตราสารเงินเป็นต้นนะครับซึ่งก็จะให้สภาพคล่องที่สูงและ มีความ ปลอดภัยในการลงทุนนะครับ ข้อถัดมานะครับปรับกลยุทธ์ให้เหมาะสมนะครับ เมื่อเรามีการกำหนดเป้าหมายของเราแล้วนะครับเช่น5ปีหรือว่า10ปีนะครับ เราก็จะรู้ว่าปัจจุบันนี้นะครับเราอยู่ ประมาณไหนของแผนนะครับจะทำให้ สามารถลดความเครียดหรือว่ามีช่วงโอกาสที่จะทบทวนนะครับในการลงทุนนะครับ สภาวะที่หุ้นซบเซานะครับอาจจะไม่ได้กระทบ สำหรับทุกคนเสมอไปนะครับ โดยเฉพาะถ้าเรามีแผนการรองรับที่ดีนะครับการที่สภาวะหุ้นซบเซาอย่างนี้อาจจะเป็นจังหวะที่เหมาะสมในการที่จะลงทุนเพิ่มเติมหรือว่ารอจังหวะโอกาสในการเข้าลงทุนเพิ่มนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหากเรากำลังใกล้เกษียณนะครับหรือว่าต้องการเก็บเงินไว้ใช้ในเร็วๆนี้นะครับ การย้ายเงินลงทุนไปในสินทรัพย์ที่ผันผวนน้อยกว่าก็อาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับที่จะนำมาใช้ในช่วงนี้นะครับเพราะว่า เรายังไม่มั่นใจว่าสถานการณ์อันใกล้นี้นะครับจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่เราจำเป็นจะต้องใช้เงินอย่างนี้นะครับ เราควรจะพิจารณาแล้วก็เก็บเอาเฉพาะส่วนที่เราคาดว่าจำเป็นจะต้องใช้จริงๆนะครับออกมาก่อนนะครับเพราะว่า ถ้าเรายังถือต่อไปนะครับมันก็จะมีความเครียดเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่า จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ในอนาคตอันใกล้กับตลาดหุ้น หรือว่าในเงินทุนของเราที่มีอยู่นะครับ นอกจากนี้นะครับ การปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะครับ ก็เป็นสิ่งจำเป็นนะครับ หากเรามีผู้ช่วยปรึกษานะครับ ก็จะช่วยลดความเครียดหรือว่าอาจจะมองเห็นโอกาสใหม่ๆได้นะครับ ผู้เชี่ยวชาญในที่นี้นะครับ ก็อาจจะเป็นเพื่อนคนในครอบครัว โบรกเกอร์ที่เราใช้บริการอยู่ หรือว่าธนาคารที่เราใช้บริการอยู่นะครับ ก็จะทำให้การตัดสินใจของเรานะครับ มีความรอบคอบหรือว่ามีคนคอยชี้แนะ คอยกระตุ้นมากขึ้นนะครับ มากกว่าที่จะตัดสินใจคนเดียวและลงมือคนเดียวนะครับ ข้อควรระวังนะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับ ข้อควรระวังก็คือ หลีกเลี่ยงการเก็งกำไรหรือตัดสินใจตามอารมณ์นะครับ ในช่วงที่สภาวะหุ้นยังมีความผันผวนสูงอย่างนี้นะครับ การเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ ควรจะหลีกเลี่ยงก่อนนะครับ อย่าลงทุนเกินตัวหรือใช้เงินที่จำเป็นต้องใช้ในระยะสั้นมาลงทุนในช่วงนี้นะครับ และควรจะติดตามข่าวสารเศรษฐกิจเช่น อัตราดอกเบี้ย นโยบายการเงินและสถานการณ์โลกนะครับ เพราะว่ามีผลต่อตลาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนโยบายภาษีนะครับ สงครามการค้า สงครามจริงนะครับ หรือว่าภูมิรัฐศาสตร์เป็นต้นนะครับ นี่ก็เป็นทริคและเคล็ดลับในการบริหารจัดการรับมือในช่วงที่หุ้นเป็นสภาวะขาลงอย่างนี้นะครับ หากเพื่อนๆมีวิธีการหรือคำแนะนำอื่นๆในการรับมือสถานการณ์อย่างนี้นะครับ ก็สามารถแชร์คอมเมนต์ไว้ได้ที่ด้านล่างของคลิปนะครับ ก่อนจากกันนะครับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะครับ เพื่อไม่พลาดโอกาสในการติดตามเรื่องราวใหม่ๆที่น่าสนใจที่แอดจะนำมาเล่าสู่กันฟังเป็นประจำนะครับ หากท่านชื่นชอบหรือสนใจเนื้อหาในด้านใดเป็นพิเศษ สามารถฝากคอมเมนต์ไว้ได้ที่ด้านล่างของคลิป แอดจะค้นหาข้อมูลรายละเอียดมาสรุปให้กระชับให้เข้าใจง่าย เพื่อเป็นประโยชน์และเป็นโอกาสต่อยอดในการลงทุนของเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ